สวัสดีครับวันนี้เรามาเที่ยวงานกาชาด100 ปีที่สวนลุมกันนะครับ มาตอนช่วง 11 โมง คนไม่เยอะเท่าไหร่ครับ มาเรามาเที่ยวกันว่ามีอะไรกันบ้าง อันดับแรกเลยนะครับ มาหาของกินก่อนนะครับ ดูซิมีอะไรกินบ้าง
Yes!
อย่างแรกนะครับ มาลองกินปลาหมึกกันก่อนนะครับ จาชาปลาหมึก เนี่ยนะครับผมน้ำจิ้มนี่ท่าทางจะเด็ดน่าดูนะครับผมมาดูกันครับ ว่าอร่อยแค่ไหนครับผม
ครับสวัสดีครับ
โอ้
วันนี้นะครับเข้าสู่วันที่
นี่นะ
เข้าสู่วันที่3แล้วนะครับสำหรับงาน วันกาชาด100 ปีนะครับ ขอ
น้ำจิ้มอร่อย
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับสู่
เปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวานแล้วก็มีตัดเค็มนิดนึง อร่อยแนะนำ เชิญมากันนะครับ โอเค ต่อมาเรามากินโอวัลตินภูเขาไฟกันนะครับ 90 บาท
ตัวเองตัวเองอย่างนี้แก้วเท่าไหร่อ่ะ
แบบภูเขาไฟธรรมดาแก้วละ75ครับแบบภูเขาไฟ แก้วละ90
เขาจะรู้ไหมว่าเราอยู่งานอะไร
ได้กินแล้วโอวัลตินภูเขาไฟอันนี้แก้วละ90อันนี้
แก้วละ75 บาทครับ
โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไง อันนี้แก้วละ10 บาท 90 บาท จะเป็นแบบนี้ ท็อปปี้แบบครับท็อปปิ้งแบบเน้นๆ อร่อย ลอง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  มาดูนะ โอเคครับ พอกินแล้วก็มาหาสอยดาวกันนะครับเพื่อนๆ ที่นี่มีดาวให้สอยเยอะมากมายเลยครับ เลือกไม่ถูกเลยว่ารางวัลใหญ่จะอยู่ตรงไหน จะต้องเลือกดาวอันไหนนะครับ ที่เราถูกใจนะครับเพื่อนๆ เรามาดูกันนะครับว่าวันนี้เราจะได้รางวัลใหญ่ไหมครับ เอ๊ะได้รางวัลใหญ่ไหมเนาะได้ตู้เย็นหรือเครื่องซักผ้าหรือจักรยานเอาไปปั่นกลับบ้านดีจ้ะ มามามาเรามารับของรางวัลกันที่เราไปสอยดาวกันนี่ไง ได้อันนี้ไง <laughs> ถึงเวลากลับแล้วนะครับ เราก็มาซื้อขนมปัง แล้วก็มาซื้อของฝากกลับกันนะครับผมเชิญชวนเพื่อนๆมาเที่ยวกันได้นะครับ งานกาชาด100 ปีที่สวนลุมครับ